หวัดดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีทั้งหลาย ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทนัทศิริรัตน์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตัวแทนโรงเรียนองค์การสวนยางสอง จะมานำเสนอเรื่องราวบ้านๆในเรื่อง ชวนพี่น้องมาฟังเรื่องปักษ์ใต้ จังหวัดคอนหรอยจังฮู้ จังหวัดนครศรีธรรมราชมีความแตกต่างหลากหลายทั้งในด้านศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ธรรมชาติ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งในด้านศาสนาพุทธในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่มีวัดมากที่สุดในภาคใต้ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุนั้น ตั้งอยู่ในตัวเมือง เป็นโบราณสถาน สถานศักดิ์สิทธิ์ และเป็นส่วนรวมของจิตใจชาวเมืองนครศรีธรรมราช ภายในวัดมีวิหารมีความสำคัญหลายหลัง ประดิษฐานทั้งพระบรมธาตุ เจดีย์ องค์พระมหาธาตุ มีทองรูปพรรณและของมีค่าต่างๆมากมาย อีกสถานที่หนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์ในการเคารพบูชาได้แก่ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ วัดเจดีย์เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ตั้งอยู่ในอำเภอสิชล ผู้ที่มาเยือนวัดมักบนบานศาลกล่าวกับไอ้ไข่ขอให้ตัวเองสมปรารถนาในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สามารถดลบันดาลให้เป็นอย่างใจนึก มีผู้คนเลื่อมศรัทธามากมาย ต่อด้วยวัดพระธาตุน้อย หรือวัดพ่อท่านคล้าย ตั้งอยู่ในอำเภอช้างกลาง ตั้งขึ้นมาโดยความประสงค์ของพ่อท่านคล้าย พระเกจิอาจารย์ที่ชาวใต้เลื่อมใสศรัทธาและเคารพนับถือ เชื่อว่าถ้าท่านพูดอย่างไรนั้น โดยท่านมักจะให้พรกับทุกคน เลยได้ชื่อว่าเป็นเทวดาเมืองคอน เทพเจ้าของแดนใต้ ด้านธรรมชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามทั้งด้านทะเลและภูเขามากมาย เช่น น้ำตกกรุงชิง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาหลวง น้ำตกมีขนาดเจ็ดชั้น โดยชั้นที่สวยที่สุดของน้ำตกคือ น่านแสนห้า ลักษณะเป็นอ่าวและมีหน้าผาสูง น้ำไหลสองสายไหลลงมากระทบกับหน้าผาสูงหนึ่งร้อยเมตร และกระทบกับก้อนหินเบื้องล่าง น้ำกระจายออกมาสวยงามเหมือนเม็ดฝน ต่อมาที่ต้องห้ามพลาดเลยคือ หาดคะนอง ลักษณะเป็นหาดทรายที่ยื่นยาวออกไปในทะเลคู่กับทิวสน มีปะการังสวยงามอุดมสมบูรณ์ รอบเกาะจะมีชายหาดและน้ำใสเหมาะกับการดำน้ำดูปะการัง รวมถึงมีชายหาดทรายขาว และเป็นเวิ้งอ่าวไว้สำหรับขึ้นไปนอนอาบแดดไม่ว่าจะอ่าวทองหยี อ่าวทองยาง อ่าวทองชิง และอ่าวในเพลา อีกทั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีพื้นที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย ในบริเวณอำเภอลานสกาได้แก่ หมู่บ้านคีรีวงศ์ โดยหมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นชุมชนเก่าแก่ที่อพยพไปอาศัยอยู่เชิงเขาหลวง โดยมีเสน่ห์เป็นที่กล่าวขานในหมู่นักท่องเที่ยวนั่นคือ ความสงบและความเงียบ การสัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบท อิ่มไปกับบรรยากาศหมู่บ้านกลางหุบเขา ฟังเสียงน้ำไหลผ่านแก่งหินต่างๆ ไหลรวมเป็นแม่น้ำสายเล็กๆผ่านกลางหมู่บ้าน ซึ่งสะท้อนถึงสายใยอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนและธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน จากที่กล่าวมาข้างต้น นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดคอน ซึ่งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่รอคุณผู้ชมไปสัมผัส เรียนรู้ถึงวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ธรรมชาติอันงดงาม เป็นการท่องเที่ยวที่ต้องปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วคุณผู้ชมจะเจอความสุขที่แท้จริงจากการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในจังหวัดนครศรีธรรมราชตามคำขวัญที่ว่า นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นช่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากสิ่งครบสิ้นคุ้งปู สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวกับสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวอันหลากหลายของจังหวัดนครกันเยอะๆนะคะ หวัดดีค่ะ